อ่ะวันนี้เนี่ยเมื่อเช้าเลยตื่นมาไม่ใช่เมื่อเช้าเลยก็ เมื่อชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยตื่นมาตีสี่เนี่ยนะครับ <coughs> ผมบอกเลยว่าผมเจอกระแสนี้นะฮะนี่ฮะ Popcat นะครับคือ ต้องเอาที่หนึ่งมาให้ได้นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าไอ้เกมนี้เนี่ยใครอยากเล่นนะลิงก์ด้านล่างเลยนะกดเข้ามาปุ๊บก็จะเจอลิงก์นี้นะครับ บี Leaderboard บอกเลยว่าไทยได้ที่เท่าไหร่ตอนนี้ไทยที่ห้าในเวลาตีห้ายี่สิบแปดนะครับ และตอนนี้คนไทยก็กดอย่างต่อเนื่องนะครับนี่ฮะสกอร์ขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับ <coughs> คนไทยนี่คือพยายามมากนะที่จะไปที่หนึ่งนะครับโอเคผมกดร้อยห้าสิบห้าครั้ง มันก็จะกดไปเรื่อยๆเลยครับมันจะมีเสียงป๊อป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  นะฮะกดไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง อะไรที่โคตรมันมือ นะครับมันน่าจะกด spacebar ได้ไหมเฮ้ยกด spacebar ได้ กดแบบไฟในไนท์ได้อะสแปม เขาเรียกว่ากดคีย์บอร์ดช่วยชาติทุกคนคือคุณกดเมาส์ก็ได้นะครับคลิกซ้ายคลิกขวานะครับตรงกลางเมาส์กลางก็ได้หรือว่าคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ คีย์บอร์ดก็ได้ทุกปุ่มเลยนะฮะ shift นะครับ ทุกปุ่มอะคุณเออ เท่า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 ที่มันกดได้นะ <coughs> เนี่ยฮะขอไปดีไอนะไม่เนี่ยก็ได้ทุกปุ่มเลยคุณ เนี่ยกดอะไรก็ได้ เนี่ย นี่ก็คือวิธีการทำให้ประเทศไทยไปสู่ที่หนึ่งนะครับ นะฮะผมบอกเลยว่า ทุกคนเนี่ยอยากให้ประเทศไทยไปที่หนึ่งในเรื่องดีๆบ้างนะก็คือเราไปเรื่องแย่ๆมาเยอะแหละนะฮะแล้วก็ จัดให้นะครับ อ่ะพันแล้ว นะครับตอนนี้ประเทศไทยนะครับได้อยู่ที่ห้านะครับ ถือว่าประเทศไทยถือว่าเก่งมากเลยนะในด้านแบบนี้นะครับ ไต้หวันยังที่หนึ่งอยู่นะครับท่านผู้ชม มาดูประเทศที่คะแนนร้อย top กันนะครับ top ร้อยเลยนะฮะหนึ่งร้อยนี่คือประเทศ เออ เนี่ยประเทศแถบหมู่เกาะอะไรประเทศอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ นะฮะ แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย เป็นญี่ปุ่นนะครับ เซาท์เกาหลีนะครับก็จะค่อยๆขึ้นมาแต่ประเทศเราเลยครับสุดความพยายามจริงๆนะครับที่ห้านะครับ หกหมื่นห้าพัน นะครับ พี พี เอส นะครับก็คือต่อวินาทีเนี่ยคนกดไป หกหมื่น กว่านะครับ แสดงว่าคนไทยทั้งประเทศยังไม่หลับไม่นอนนะเพื่อมากดแมวตัวนี้ไปสู่ที่หนึ่ง ไอ้เหี้ย คนไต้หวันนะได้สิบสี่ billion เลยนะก็คือหมื่นล้านเลยนะครับ ถือว่าว่าขนาดนี้เลยนะ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านนะครับถือว่า ผมก็เลยไม่มีใครว่างแบบผมแน่นอนนะฮะ คนอื่นเขาจะแบบว่าอัดคลิปเกมนะครับ Friday Night อัดคลิป Roblox นะ ผมมันคนละขั้วนะครับ ผมต้องมาอัดคลิปอย่างนี้ เพื่ออะไรกัน เออ เพื่ออะไรกันวะ ก็ต้องมานั่งกดอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ นะครับ ใช่ฮะ คนมันว่างนะครับท่านผู้ชม เนี่ยกดไปเงี้ยไปเรื่อยๆนะ วิธีการเล่นก็คือ คุณอะเลื่อนมากดเมาส์ก็ได้ กดปุ่มคีย์บอร์ดก็ได้ ปุ่มไหนก็ได้ฮะ คิดว่าคุณถนัดนะฮะ สับปุ่มเลยไหมวะ โอ้ทวีคูณเลยวะ สี่ปุ่มเลยไหม โอ้ยิงได้เลยฮะสี่ปุ่ม โอ้โห กดอย่างเมามันนะคุณ ตอนนี้ สองพันสี่ร้อยสิบ แล้วนะครับเนี่ยกดเพิ่มทีละหนึ่งเห็นไหม อันนี้เพิ่มทีละสี่นะครับ นี่อันนี้จะเพิ่มทีละหก นี่ มาเพิ่มทีละหกง่ายง่ายกว่านะ มันไทยสามพัน สามพันล้านแล้วคุณ คนไทยเราก็เก่งนะครับ เก่งนะ ไม่ปวดมือกันหรือไงวะ นะครับ โอ้โห นี่ครับประเทศไทยอยู่ที่ห้าในเวลาตีห้าสามสิบสองนาทีนะ เฮ้ย คนไทยเราก็เก่งนะเนี่ย นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูส่อง Twitter เขาดีกว่านะครับ โอเค ป๊อปคิดนะ นี่นะครับเป็นป๊อปคิด โอ้โห ตอนนี้คนไทยแตะสามหมื่นหนึ่งล้านคนแล้ว นี่นี่กดสดเลยคุณ เฮียป๊อปไทยแลนด์ป๊อปเนี่ยครับ นี่ เฮีย คนไทยแม่งเก่งสัตว์อะเฮียคือคนไทยเนี่ยพยายามชิบหายอะนะครับ เดี๋ยวดูนะ คนไทยมันโคตรพยายามเลยนะทุกคน คือแตะสถิติโลกได้แล้วนะฮะ ทางเขารู้แล้วว่าคนไทยได้แตะสามพัน ไม่ใช่สามพัน สามพันล้านนะถูกแล้วนะครับ สามพันล้านนะครับ คนไทยแม่งโคตรพยายามเลยวะนะครับ พยายามมากกว่าไต้หวันนะ นะครับขึ้นมาไต้หวันก็แค่ทีละสองหมื่นเจ็ดอันนี้สามหมื่นสี่หมื่น นะครับ แม่งโคตรโหดนะครับ ก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ ก็ เป็นคลิปที่แบบเอี้ยมาดูว่าผมเจอ Facebook อะมาเจออะไรกันบ้างนะครับ เนี่ย ไม่ใช่เจอกันบ้างหมายถึงว่าผมเลื่อน Facebook เนี่ยแล้วเจออะไรบ้างนะครับเนี่ยก็มาแชร์กันนะครับผมเชร์ผมแชร์เจอเว็บไซต์นี้นะครับผมก็แชร์มานะครับแล้วก็มี Twitter ของเขาด้วยนะผมจะทิ้งลิงก์ Twitter เขาไว้ด้านล่างเลยนะครับนะฮะสำหรับ Popcat Kid นะฮะคลิกนะครับเข้ามาคลิกได้หรือเข้ามาสแปมได้นะครับก็ เจอกันคลิปหน้านะฮะ